เอาครับสวัสดีครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยการ์ตูนเรื่องเซนเซย่าศึกปราสาท12 ราศีนะครับก็เป็นพูดคุยหลังดูนะครับ การ์ตูนเซนเซย่าเนี่ยก็เป็นการ์ตูนที่รีเมคมานะครับเพราะตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยดูอยู่นะครับเรื่องเซนเซย่าเนี่ยเนื้อหาที่ผมพูดนะครับอาจจะมีการ spoil บ้างนะครับถ้าใครไม่ชอบการ spoil ก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับเรามาพูดถึงข้อดีของหนังนะครับหนึ่งนะครับหนังเนี่ยมันไม่เชื่อมโยงกับภาคเก่าๆเลยนะครับเราสามารถดูได้เลยอ่ะคนที่ไม่เคยดูเซนเซย่าก็สามารถดูได้เลยนะครับ เพราะเรื่องนี้มันจะเล่าตั้งแต่ต้นเลยนะครับแต่ว่าก็จะเล่าแบบรีบๆนะครับ
นี่แกเป็นเซนงั้นเหรอ เออ ฉันชื่อเซย่าเพคาซัสเซน
2นะครับเนื้อเรื่องเล่าเร็วนะครับกระชับเข้าใจง่ายนะครับ3นะครับงานภาพนี่สวยมากนะครับคือ CG นี่คือแบบสวยอลังการอ่ะคือแบบเสียดายที่ผมไม่ได้ไปดูในโรงนะครับเรื่องนี้ไม่รู้ว่าตอนนั้นมันเข้าโรงหรือเปล่าแต่ขนาดผมดูในโทรศัพท์นี่ยังอลังการเลยนะครับคือดีอ่ะมันไม่มีฉากกระตุกคือมันไม่มีฉากกระตุกนะครับเหมือนในอุลตร้าแมน Netflix เนี่ยอุลตร้าแมน Netflix เนี่ยเอฟเฟกต์มันอ่ะก็ยังแบบกระตุกกระตุกอยู่นะครับ4นะครับฉากสู้นี่คือมีเยอะมากนะครับใครชอบแบบหนังสู้กันสู้กันเนี่ยคือดูได้เลยครับเรื่องนี้สนุกแป๊บเดียวสู้กันแป๊บเดียวสู้กันดูได้ยันจบครับเรื่องนี้ดูเพลินๆเลย5นะครับใครที่ดูภาคเก่าๆมาเนี่ยก็จะอินเป็นพิเศษนะครับเพราะหลายๆส่วนของหนังเนี่ยมันจะอ้างอิงมาจากภาคเก่าๆนะครับถึงมันจะไม่ใช่จักรวาลเดียวกันนะแต่ว่าเราก็แบบสามารถแบบพอเดาๆได้นะครับว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นยังไงมายังไงนะครับแต่ในเรื่องมันเนี่ยไม่เกี่ยวกับภาคเก่าๆนะครับถือว่าเป็นคนละจักรวาลกันไปเลย มันก็จะประมาณ Spider-Man No Way Home อ่ะนั่นแหละเพราะเขาจะไม่เล่าแบบต้นกำเนิด Spider-Man เลยก็จะแบบเล่าแค่พูดสั้นๆประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าคนดูภาคเก่าๆมาก็จะอ๋อพอเดาได้อะไรอย่างนี้แล้วก็จะอินขึ้นนะครับข้อดีอย่างที่6นะครับดีไซน์ของตัวละครทุกตัวเนี่ยคือโคตรเท่นะครับจดจำง่ายทุกตัวเลยคือแบบถึงตัวละครมันจะเยอะนะแต่ว่าก็จำได้หมดเลยนะครับ ถึงจะจำชื่อมันไม่ได้แต่เราจำได้ว่าไอ้นี่คือตัวไหนอะไรแน่นอนนะครับและดีไซน์เกราะเวลาต่อสู้เงี้ยแม่งก็จะแบบปิดหน้ากากมาเหมือนไอรอนแมนนะครับเวลาพูดคุยก็แบบอ้าออกนะครับคือโคตรเฟี้ยวนะครับเรื่องนี้ใครไม่เคยดูนี่ไปดูเลยนะครับ หรือว่าก็ไปดูใน TikTok ผมก็ได้นะครับผมลงไว้ฉากต่อสู้เยอะแยะเลยนะครับต่อไปนะครับเรามาพูดถึงข้อเสียของหนังบ้างนะครับข้อเสียอย่างที่1นะครับหนังเนี่ยมันมีเวลาเล่าน้อยนะครับถ้าใครแบบไม่ได้ดูภาคเก่าๆมามันอาจจะแบบไม่ได้อินอะไรขนาดนั้นนะครับแต่อย่างว่าแหละถึงเนื้อเรื่องมันไม่เกี่ยวกับภาคเก่าๆนะแต่ว่าถ้าเราดูภาคเก่าๆมาเนี่ยมันเราจะเห็นแบบตอนตัวละครตัวนู้นฝึกตัวนี้ฝึกนะครับว่ามันลำบากขนาดไหนนะครับแต่ภาคนี้ก็มีปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าสนุกสนุกเขาอยากทำมาให้มันจบภาคเดียวอยู่แล้วแหละมันก็เลย เวลาน้อยนะครับคือหนังเนี่ยมันจะแบบไม่ได้เล่าว่าตอนพวกพระเอกฝึกยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับคือจะตัดมาก็เป็นแบบบอลเซนเลยนะครับคือใส่ชุดเกราะได้เลยแต่ถ้าใครดูภาคเก่าๆมาก็จะรู้ว่าอ๋อมันฝึกอย่างนี้อย่างนี้นะครับก็อาจจะอินขึ้นถ้าหนังเรื่องนี้มันแบ่งออกเป็น3ภาคนะผมว่าอาจจะอินกว่านี้แบบภาคแรกเป็นแบบเริ่มฝึกภาค2ก็เป็นแบบเริ่มสู้ ภาค 3 ก็เป็น last boss อะไรเงี้ยอันนั้นน่าจะแบบอินมากกว่านี้นะครับแต่เล่าแค่นี้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะแค่นี้ก็สนุกแล้วนะครับอย่างว่าแหละ CG มันแบบดีเกินด้วยนะครับแบบมันอาจจะเสียงบประมาณเยอะนะครับเวลาทำเรื่องนี้ ข้อเสียอย่างที่2นะครับเนื้อเรื่องมันเรียบง่ายนะครับไม่มีฉากลุ้นไม่มีแบบฉากหักมุมอะไรทั้งสิ้นนะครับคือเราดูมันแบบดูสนุกอย่างเดียวอะ แบบขนาดตอนที่พระเอกเนี้ยต่อยซัดกับตัวร้ายอะเราก็รู้ยังไงแบบพระเอกมันก็ต้องชนะนะครับแต่ว่ามันทำให้เราดูแบบสนุกอะดูว่าแบบอยากรู้ว่าพระเอกมันจะชนะยังไงนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบหนังเดาง่ายๆนะครับก็อาจจะไม่ชอบเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าไม่นับเนื้อเรื่องในการดำเนินเรื่องเนี่ยเรื่องนี้ผมให้10เต็ม10เลยนะครับข้อเสียอย่างที่3นะครับบทบางตัวมันมาน้อยไปอะ เช่นฟินิกอีคีอย่างเงี้ยแม่งเปิดตัวอย่างเท่นะครับสักพักสู้แม่งแพ้เลย แม่งเก็บโกเซนไม่ได้สักคนนะครับพอๆกับน้องมาเลยนะครับอันโดเบลอชุนเนี่ยก็ชนะโกเซนไม่ได้สักคนเลยนะครับสองตัวเนี้ยบทน้อยมากครับ ทั้งที่ชุนเนี่ยก็เป็นแบบ1ใน4ตัวหลักเลยนะแต่ว่าฆ่าโกเซนไม่ได้สักคนนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีบทอะไรมากแต่ว่าเท่ทุกฉากเวลาที่ชุนออกมาเนี่ยสุดยอดนะครับเฟี้ยวเฟี้ยวก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อเสียที่ผมจะแบบแถหามาได้นะครับเพราะผมชอบเรื่องนี้มากอะก็ไม่รู้จะหาข้อเสียอะไรมาแบบพูดแล้วนะครับมันดูสนุกอะมันดูได้เรื่อยๆอะต่อไปเราก็จะมาพูดถึงฉากที่ผมชอบที่สุดเลยนะก็ สำหรับผมนะคือชอบทุกฉากเลยเพราะว่าไม่รู้จะเลือกฉากไหนมาเป็นแบบสุดๆดีอะเพราะว่ามันเท่หมดเลยอะโดยเฉพาะฉากต่อสู้เนี่ยคือแบบมันทุกฉากนะครับแต่ถ้าให้ผมเลือกจริงๆนะผมเลือกฉากตอนที่ชิริวเนี่ยสู้กับโกเซนนะครับแล้วก็ใช้หมัดมังกรผงาดโรซังนะครับคือผมชอบชิริวเป็นแบบทุนเดิมอยู่แล้วนะครับก็เลยแบบโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ ถึงเนื้อเรื่องมันจะแบบไม่โฟกัสที่ชิริวมากนะแต่ว่ามันจะไปโฟกัสที่พระเอกมากกว่าเซย่าเนี่ย แต่แต่ละตัวก็มีฉากที่น่าจดจำนะครับ ถึงจะเป็นแบบฉากแย่บ้างอย่างเช่นแบบฟินิกิคีเนี่ยมาก็แพ้นะครับแต่ตอนเปิดตัวเท่ ก็จดจำได้หมดทุกตัวนะครับ โกเซนแต่ละตัวก็ออกแบบมาดีมากนะครับคือแบบชอบมากอะเรื่องนี้เอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยคืองานภาพสวยมากนะครับเรื่องนี้แนะนำให้ดูเลยนะครับ สำหรับคะแนนที่ผมจะให้เรื่องนี้นะครับก็ 9.5 เต็ม 10 นะครับ คือถ้าในเรื่องมันมาแบบดีหน่อยหรือแบ่งเป็น2ภาคอย่างเงี้ยผมอาจจะให้แบบ10เต็ม10เลยนะครับเรื่องนี้สำหรับใครที่ไม่มีเวลาดูอยากดูแบบเนื้อเรื่องย่อๆอยากดูแต่ฉากต่อสู้อย่างเดียวนะครับก็ไปดูได้ในที่ TikTok ผมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ในใจของแก เคยสัมผัสคอสโมที่แท้จริงหรือเปล่า?